สวัสดีครับ FC ช่อง ทนายศักรินทร์ Family นะครับ มาพบกันเช้าวันพฤหัสนะครับ FC เดี๋ยวกำลังเดินทางไปที่ บิ๊กซีนะครับ ไปซื้อโจ๊กนะครับ ตอนนี้มาดู บรรยากาศช่วงเช้านะครับ ที่ตรงนี้เป็นสำนักงานนิติบุคคลนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่งนี้ รอ รถว่างก่อนนะครับ ข้างหลังมีรถเยอะนะครับ เราไม่ได้รีบนะ FC จะไป ซื้อโจ๊กที่ หน้าบิ๊กซีนะครับ คุยกันระหว่างที่จะออกเดินทางไปนะครับ ให้ดูบรรยากาศเช้านี้อากาศค่อนข้าง ขมุกขมัวนะไม่ เหมือนไม่โปร่งนะครับเหมือนมีแดด เหมือนครึ้มๆนะครับ ไม่มีแดดนะครับ เดี๋ยวอุ่นเครื่องนิดหนึ่งนะครับอุ่นเครื่องรถนะครับ แล้วก็ สวิตช์ กระจกขึ้นลงนะครับ ทุกครั้งที่ออกรถต้องทำแบบนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าจะได้ไม่ฝืดนะครับ คือถ้าไม่ทำ กระจกมันจะฝืดเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศได้ไหมอานิตินะครับนี่อาคารซีนะครับ นี่ ก็เราจะออกเดินทางไปที่ บิ๊กซีนะครับ ก็ไปด้วยกันนะครับ ประมาณ8 นาทีก็ถึงหน้าปากซอยนะครับ โอเคนะครับ ไปด้วยกันนะครับ รอโมไซค์ไปก่อนนะโมไซค์ประมาณ 2-3 คันด้านหลัง โอเคครับ <coughs> ก็ เช้าก็ดูภาพข่าวนะครับ ของทหารหาญที่พลีชีพน่าจะเกิน 20 ราย ก็เป็นที่น่าเสียใจนะ ของทหารกล้าทั้งหลายที่ เสียสละนะครับ เพื่อป้องกันอธิปไตยของชาตินะครับ เมื่อวานก็มี หม่อม วันวลีนะครับ ท่านเสด็จไปที่โรงพยาบาล อุบลราชธานีเนาะสรรพสิทธิ์ราชประสงค์แล้วก็ค่ายผู้อพยพ แถวอำเภอน้ำยืน อุบลนะครับ ท่านก็พระราชทานสิ่งของให้เด็กๆนะครับ แล้วก็ให้ ทหารนะครับ ให้กำลังใจนะครับ เป็นภาพที่ประทับใจ แล้วก็ดูภาพข่าวของ บรรดาญาติพ่อแม่พี่น้องภรรยาของท่านทหารหาญที่เสียชีวิต ก็โศกเศร้าเสียใจนะครับ ก็ ให้กำลังใจนะครับทุกท่านนะครับผม ตอนนี้มาถึงตึก E แล้วนะครับจะข้ามออกไปจากคอนโดนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณแอดเผื่อเวลาไว้นะประมาณ 8:34 นาทีนะครับโอ้โหวันนี้มีลมแรงนะ มีลมนะสิ สังเกตดูว่ามีลมเห็นไหมครับมีลมดอก มีลมพัดนะครับเห็นไหมครับดูใบไม้ จะรู้ว่ามีลมไม่ลมดูใบไม้ปลิวนะครับตอนนี้ก็ประมาณ ก็ออกมาจากคอนโดแล้วนะครับสีรถเยอะนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับเห็นไหมกินเลนมาฝั่งแอดเต็มไปหมดเลย เราก็พยายามเบียดทางซ้ายนะครับ จะตกขอบอยู่แล้ว ไม่งั้นก็จะชนนะครับเพราะว่าเขากินเลนเรามานะครับ เนี่ยกินเลนสีเหลืองมาเยอะเลย รถใหญ่ก็ต้องหลบเห็นไหมครับไม่หลบก็ชน เราจะวิ่งตามเส้นเหลืองไม่ได้นะ เห็นไหมครับนี่ก็กินเลนมาแล้ว วันนี้มี วันนี้วันพฤหัสวันดีสีก็เดี๋ยวเย็นๆนี้เตรียมอยู่หน้าจอนะครับ คงไม่ได้ไปที่สนามราชมัง เพราะว่าถ้าดูการถ่ายทอดสดนะ มันจะได้บรรยากาศก็คือดูได้เห็นทุกมุมนะครับ ที่กล้องแพนไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปดูสนามเราไม่เห็นแบบนั้นนะ ก็อาจจะลำบากเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์พรวดมา เด็กนักเรียน มุสลิมนี่เข้าแถวเรียบร้อยนั่งฟังอาจารย์ ตอนนี้ก็ จะมีมอเตอร์ไซค์จอดข้างๆ ตรงนี้สีต้องระวัง ชิดซ้ายมากก็ไม่ได้ ชนนะครับ เรามาถึง ย่านใกล้จะถึงปากซอยแล้วนะครับ ก็จะมีอพาร์ตเมนต์มีตึก อาคารพาณิชย์นะครับ ตรงลาดพร้าว112จะมี หอพักอยู่ด้านขวามือนะครับ ถ้ามาจากปากซอยก็อยู่ซ้ายมือเยอะนะครับ เป็นอพาร์ตเมนต์นะเป็นแฟลต มีคนนะครับที่ให้พักเช่าพักนะครับ บรรยากาศครึ้มๆนะ FC วันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานอาจมี อย่างเหมือนฝนจะตกนะครับ แต่ก็ยังไม่มีฝนนะครับ รถตู้ ตามหลังรถตู้คันนี้นะครับ3144น่าจะเป็นของโรงเรียนนะ รถรับส่งนักเรียนนะครับ โอเคนะครับ เรา ทักทาย FC คลิปแรกนะครับ จบคลิปแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับ ตอนนี้กำลังจะออกไปถนนใหญ่นะครับ FC ถนนลาดพร้าวนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ